กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ และกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันหนูนาบงกชศรีมังคละค่ะ
ผมนิรุตศรีพวาทกุลนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการบรรพชาสามเณรปลูกรากแก้วศาสนทายาทภาคฤดูร้อน ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ น้อมถวายพระราชกุศลแด่องค์บูรพกษัตริยาธิราชเจ้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ ในวันอังคารที่ 16 เมษายน 2567 ณ ลานโพธิ์หน้าธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกค่ะ ค่ะ และกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระวิเทศ วชิรเมธีด็อกเตอร์ ท่านเจ้าอาวาสวัดไทยสิริราชคฤห์ประเทศอินเดีย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร และกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระครูสิริธรรมสาร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และกราบสวัสดีนะคะพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ประธานฝ่ายฆราวาสและกราบสวัสดี คุณพานุพลรัตนกาญจนภัทรรองประธานกรรมการองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย และองค์การสุรากระทรวงการคลัง อดีตผู้ว่าการองค์การยาสูบแห่งประเทศไทยค่ะ และกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ครับผมในช่วงเช้าวันนี้นะครับ โครงการบรรพชาสามเณรปลูกรากแก้วศาสนทายาทเราจะมีพิธีสำคัญอยู่ 2 พิธีนะครับ ก็คือพิธีขอขมาบุพการีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของพิธีขลิบผมนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็นการที่เรากำลังจะเตรียมว่าที่สามเณรของเรานะครับ ให้เป็นนาคก่อนที่จะไปร่วมพิธีบรรพชารากแก้วศาสนทายาทอยู่ที่พระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกทางด้านในวัดนะครับ
ค่ะ ขอเริ่มกำหนดการเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ขอกราบเรียนเชิญพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระโหสิมงคลหน้าธรรมสถานค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
ทุกท่านได้ประนมมือขึ้นไหมตอนนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ เป็นประธานของฆราวาสในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ค่ะ และเรียนเชิญท่านประธานถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ค่ะ และเรียนเชิญท่านประธานนะคะ มายังโต๊ะหมู่ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะคะ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะคะ และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันค่ะ ค่ะ เชิญทุกท่านนั่งลงได้นะคะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญ คุณภานุพล รัตนกาญจนภัทร รองประธานกรรมการองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย องค์การสุรากระทรวงมหาดไทย และอดีตผู้ว่าการองค์การยาสูบแห่งประเทศไทย กล่าวรายงานค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการ คุณเจ้าท่านเจ้าคุณวิเชียรและพระอาจารย์ชยา ผมขอใช้ชื่อย่อๆนะครับเพื่อได้ให้ทาง ผมได้จำได้นะครับกราบขอบพระคุณท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะครับพลโทแพทย์หญิงนุชาเนียมประดิษฐ์นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันมหามงคลวันหนึ่งนะครับ ต้องกราบความเมตตาจากพระพรหมวชิรสุธีท่านเจ้าวาดและโครงการของธรรมสถานที่จัดให้มีการบวชเป็นถวายพระกุศล ตรงพระบาทสมเด็จเจ้าหัวครบ 72 พรรษานะครับ ซึ่งแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะครับ และข้อสำคัญที่สุดก็เป็นการขัดเกลาฝึกสามเณร 57 รูปนะครับ ที่จะกลับไปสร้างความดีมีความกตัญญูนะครับ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญอุดมฤกษ์นะครับกราบเรียนด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณมากครับ ขอขอบพระคุณนะครับท่านคุณพานุพงศ์ พานุพลนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบ นิมนต์นะครับ พระเดชพระคุณพระวิเทศวชิระเมธีด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดไทยสิริราชคฤห์ประเทศอินเดีย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิ ราชา วาสวรวิมหาวิหาร กล่าวสัมโมทนียคาถาครับ
ท่านครูฝาก
ขอน้อมกราบ ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี เจ้าวาดวัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษกด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพ วชิรสุนทร ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และพระเถรานุเถระทุกรูป มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี หรือหลวงพ่อปิยโสภณ ซึ่ง เป็นผู้ดำเนินการ โครงการในการจัดการบรรพชาสามเณร ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษกแห่งนี้ และขออำนวยพรเจริญพรท่านประธาน ฝ่ายฆราวาสท่าน ซึ่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้แล้ว ตลอดทั้ง ญาติโยมผู้ปกครอง สาธุชนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมในพิธี อันเป็นมงคลยิ่งนี้ การบรรพชาเป็นสามเณร ถือว่า เป็นหน้าที่ของ พวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะผู้ปกครองที่มี ลูกผู้ชายที่มีอายุยังไม่ครบ 20 ปี สามารถที่จะส่งบุตรหลานเข้ามา รับการ อบรมณวัดต่างๆทั่วประเทศไทย และที่วัดพระรามเก้าแห่งนี้ก็ถือว่า เป็นสถานที่ ที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดโอกาสให้เด็กเล็กและเยาวชน ได้มา บรรพชาทุกๆปี ปีนี้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบรอบ 72 พรรษา ก็ถือว่าเป็น หน้าที่ที่พวกเราพระสงฆ์นิกรชาวไทย ที่จะได้แสดงออก ถึงสิ่งสำคัญและอันสูงสุด ขออนุโมทนาผู้ปกครองทุกท่าน ที่เป็นนาคสามเณรโดยประมาณ57ท่าน ที่ได้เสียสละ ถวายลูกชาย ให้เป็นพุทธบูชา ในช่วงเวลาวันนี้จนไปถึงวันที่ 30 เมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่คิดว่าทุกท่าน จะต้อง รัก ลูกชายของท่านอย่างแน่นอน แต่ท่านก็ยังสามารถที่จะถวายลูกชาย ให้เป็นพุทธบูชา ให้เป็นรากแก้วของพระศาสนา และให้เป็น อนาคตที่ดีของชาติ 57 รูปนี้ถือว่าเป็น เยาวชนตัวอย่าง ที่จะได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในช่วงฤดูปิดภาคเรียน ดังนั้นวันนี้วันที่ 16 เมษายน จนไปถึงวันสุดท้ายคือวันที่ 30 เมษายนเป็นวันที่ลูกๆทุกคน จะต้องตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ บูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และขออำนวยพรให้กับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีขลิบผมและบรรพชาในครั้งนี้ จงได้รับความสุขนะทั้งในชีวิตประจำวันตลอดปีและตลอดไปขอให้ทุกท่านจงมีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระวิเทศวชิรเมธีด็อกเตอร์ท่านเจ้าอาวาสวัดไทยศรีราชพฤกษ์ประเทศอินเดียผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
โอเคครับพิธีการถัดไปนะครับจะเป็นพิธีขอขมาล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่หรือท่านผู้ปกครองนะครับซึ่งตอนน้องแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยก็อยู่กันพร้อมแล้วนะครับทาง ขวามือนะครับ